วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแม่ๆนะคะ นี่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  ได้อะไรคะปลากระป๋องค่ะทุกคนปลากระป๋องประเทศนอร์เวย์ เดี๋ยวเรามากินแบบฝรั่งกันค่ะ ฝรั่งเขาทานข้าวนะคะ เขาไม่ได้กินข้าวเหมือนเรานะ กินขนมปังนี่ ขนมปังแล้วก็ ปลากระป๋องนะคะราด เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ามันจะอร่อยไหมมันเป็นปลาซาดีนนะ แกะเลยนะคะ เขาก็เดี๋ยวนะ ขออ่านแป๊บนึง เออ มี tomater chili นี่นี่นี่รูปมัน รูปมันจะมีมะเขือเทศแล้วก็มีพริกนะคะ เหมือนพริกหยวกแหละ ดูแล้วเหมือนไม่เผ็ดหรอก กล่องก็จะประมาณนี้นะคะ แกะเลยนะคะ มันเป็นปลาซาดีน เห็นแฟนบอกว่าซื้อมาให้ เออ เนี่ยมันมันอร่อย มันไม่ใช่มะคาเรนนะบอกกัน มันก็ โอ้ยหอม หอมแม้ทุกคน เอาบักพริกมา เอาบักพริก เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ <laughs> เดี๋ยวจะลองไม่เคยกินกับขนมปังเด้อ แต่ว่าฝรั่งเขากินแบบนี้ มันต้องเอาบักพริกเนี่ยพริกเขียวๆพริกสดๆ บีบมะนาวเนาะ ยำ เออ ออกเผ็ดนิดๆอืมไม่นิดอะเผ็ดอยู่ นี่นะคะปลาซาดีน <laughs> ปลาตัวน้อยๆเนี่ย อืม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  นี่ปลาตัวน้อยๆ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันมันอะอ๋อ มันมีความรู้สึกว่า มันมันมัน มันเผ็ด เผ็ดพริกขึ้นคอเลย เหมาะเหมาะกับเรานั่นแหละ ฝรั่งเขากินไม่ได้หรอกเผ็ดๆอย่างเงี้ย นี่ชอบมัคคาเรนมากกว่านะ อร่อยอยู่แต่ว่าเราต้อง เอาพริกแล้วก็ บีบมะนาวใส่นิดนึง มันเป็นอัน มันเป็นต้นแบบซีเดอร์โอ้ย หางปลาก็ไม่ตัดออกไหม เป็นปลาตัวนี้น้อย เอาไปหมกอัน หม้อเนาะ เหมือนปลา ที่เป็นแต่แซ่บ มันมันมันไม่อร่อย เราคุ้นเชคุ้นเคยกับข้าวนะจ๊ะ แล้วเรามากินใส่กับขนมปัง บ่บ่แซ่บ พอได้อยู่แต่ว่าถามว่าอร่อยไหม ไม่ มันต้องมีตะไคร้มีมะนาวบีบเนาะ มีต้นหอมโรยเอออันนั้นอร่อย <laughs> เราเคยกินแบบนั้น แต่ฝรั่งเขาไม่กินเด้อแบบนั้นอ่ะ เขาจะกินกับขนมปังอย่างนี้นะคะ อืม เผ็ด เขาบอกว่าซื้อมาให้ลอง ไม่ชอบก็จะได้เอาทิ้ง แต่กินได้อยู่เด้มันอร่อยกว่าปลากระป๋องบ้านเราอยู่ จะชอบแบบปลากระป๋องธรรมดามากกว่าของที่นี่อ่ะ ที่มี จะพูดก็พูดไม่ได้ ลืม <laughs> potato potato ว่างั้น tomato <laughs> มะเขือเทศ หัวสมอง มันมีมะเขือเทศนะ มันจะแบบอร่อยอ่ะ อืม มันก็พอได้แหละ เขาจะกินกันอย่างนี้นะคะทุกคน ไม่มั่นใจว่าเขาทาเนยก่อนไหม ถามสามีก็เทเวอร์ Når du spiser makrell og brød,
Mm.
du bruker smør
Mm.
før du spiser eller ikke?
Ja.
อืม
Alltid smør på skiva.
เขาบอกว่าถามสามี
Vil du ha smør?
ทุกคน นะทุกคนที่เวลาที่เขาจะกินขนมปังเขาจะต้องเอาเนยมาทาก่อน แล้วก็จะเอาเขาเรียกโผเล็กเนาะจะเป็นไข่เป็นแฮม หรือว่ามัคคาเรนนะคะ เขาก็จะเอาทาแล้วเขาก็จะกิน แต่ถ้าเราเนยทาแยมใส่มันจะเป็นของหวานมันจะไม่ได้เป็นข้าวนะ <laughs> ของเขาก็จะกลายเป็นข้าวไปค่ะ ตอนเช้าก็แยมทาแล้วก็กาแฟ เขาก็แล้วเลย เราก็หาไข่ต้ม ไม่งั้นก็ต้มมาม่า <laughs> มันจะอิ่มมากนะ เพราะว่าขนมขนมปังอ่ะ เขาจะทำแบบว่าใส่พวกธัญพืชเข้าไปด้วยแซ่บอยู่ กินไปกินมาก็แซ่บเด้ปากแบบว่าอยู่รอดนะจ๊ะ กินได้ อาหารทุกอย่าง <laughs> อาหารอินเดียตุรกี กินของเขาได้หมด แต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือเนื้อแกะมันคาว ไม่ชอบ แต่ถามว่าทานได้ไหมทานได้ ชอบเนื้อกวาง เนื้อกวางอร่อย มันจะออกเผ็ดๆแหละ แต่ ให้ซื้ออีกไม่ไม่ซื้อนะคะรสนี้ ปลาซาดีน เป็นตัวน้อยๆ มันเผ็ดปลาแรมปลาแรมยังไงไม่รู้มันเผ็ดไม่อร่อย แต่เป็นธรรมดามันกลมกลมกล่อมพอดีเลย เอาแค่พริกแล้วก็ซอยหอมเข้าไป หมดแล้วค่ะ <laughs> อาหารมื้อเย็นเราก็เท่านี้นะขนมปังหนึ่งแผ่น มัคคาเรมไม่ใช่มัคคาเรมพูดผิดค่ะปลาซาดีน หลายตัวอยู่นะ น่าจะประมาณสิบตัวแต่มันตัวเล็กอยู่ในกระป๋องนะคะ อืม พอแล้วค่ะ เท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาปลากระป๋องมาให้ให้เพื่อนๆดู ว่าจะไปหาปลาร้าสวีเดน มาลองชิม แต่มันไม่มีมัน popular มากมันหมด ก็กินปลากระป๋องนอร์เวย์ไปก่อนนะคะ อืมแซ่บๆกลับบ้านทีนี่เอากลับบ้านเยอะมาก มันอร่อยมันมันๆน่ะนะ ไปแล้วค่ะ หมดแล้วอิ่มแล้วด้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ